สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับตาหนุ่มมาอีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเทียบดูนะครับ กับ charger 2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เลยนะครับ ตัวสีขาวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ SRNE นะครับ เป็น MPPT Solar Charger Controller นะครับผม 20 แอมป์นะครับผมตัวนี้นะ จะเป็นรุ่น ML 2420นะครับ ชาร์จต่อทั้งในระบบทั้ง 12 โวลต์กับ 24 โวลต์นะครับ ก็ Max Solar Power นะครับ 260 วัตต์ถึง 520 วัตต์นะครับ ตั้งแต่Solar VMP นะครับ ตั้งแต่ 17 โวลต์ถึง 75 โวลต์นะ ถ้าต่อในระบบ 520 วัตต์นะครับ ก็ตั้งแต่ 36 โวลต์ถึง 75 โวลต์นะ Max Solar VOC นะครับ สูงสุดนะครับใน 100 โวลต์นะ Max Charging Current นะครับ 20 แอมป์นะครับ สูงสุดนะ Max Load Power นะครับ ได้ 240 วัตต์นะครับ ถ้าต่อในระบบ 12 นะ ถ้าต่อในระบบ 24 จะได้ 480 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ จะรองรับ แรงดันนะครับ ได้สูงสุด 75 โวลต์นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ กระแสจะอยู่ที่ 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ สูงสุดของมันเลยนะ peak สูงสุดนะครับผม เป็น MPPT ทั้งคู่นะครับ เป็น MPPT ทั้งคู่นะครับ หน้าตรงหน้าตานะครับ body ก็เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ จะเป็นชุด terminal ภาค in ภาค out นะครับ ตัวนี้จะดูดีกว่าแข็งแรงกว่านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ ตัวพอ MR ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ภาค terminal ก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับผมเนาะ ก็จะบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวเล็กนะของยี่ห้อพอ MR นะครับผมเนาะเป็น MPPT Solar Charger Controller เหมือนกันนะครับ Controller เหมือนกันนะครับผมพิกัดก็ตัวนี้จะด้อยกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่ารองรับ แรงดันได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ได้ 75 โวลต์นะตัวนี้นะครับ ส่วนกระแสก็ได้ 20 แอมป์เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะได้ 100 โวลต์นะครับผมถ้าจะต่อแผงอะมอร์ฟัสนะครับ 120 วัตต์ตัวนี้ไม่รองรับนะครับ อย่าต่อนะครับผมเนาะเพราะว่า แรงดันแผงมอฟัส140 วัตต์นะครับ มันสูงไปนะครับ แต่ถ้าต่อ85 วัตต์นะครับ ใช้แผง 85 วัตต์นะ ตัวนี้รองรับได้นะครับ ต่อได้เลยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าตัวนี้นะครับรองรับได้ตั้งแต่ 140 วัตต์นะครับ ต่อแผงเดียวนะ ห้ามต่ออนุกรมนะครับ แผงเดียวมาก็คือได้เลยนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวมา ดูหน้าตานะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะ ส่วนตัวพอ MR นะครับผมด้านหลังนะครับ จะมีครีบระบายความร้อนนะครับ เป็นนี้นะสีดำนะครับ สีดำนะครับ เป็นน่าจะเป็นอลูนะครับ ส่วนตัว SRNE นะครับ SRNE นะครับ จะเป็น สีขาวเป็นอลูเหมือนกันนะครับเนาะนี่นะครับ จะใหญ่กว่านะครับ จะใหญ่กว่านะครับ เทียบกันนะครับผมเนาะ นะครับ <coughs> ตอนนี้คือผมต่อแบตทั้งคู่นะครับผมยังไม่ได้ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะต่อเป็นแบตเตอรี่ทั้งคู่เลยนะครับผมเนาะเพื่อมาให้เพื่อนได้เห็นนะครับผมว่า รูปร่างหน้าตาของ2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอยากตัดสินใจซื้อนะครับว่าจะ ซื้อตัวไหนนะครับ เพื่อนๆก็ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูนะครับเบื้องต้นผมได้กล่าวไปแล้วนะ ว่ารูปร่างลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมเนาะ นะครับ เนาะส่วน option ข้างในนะครับ เป็นเมนูที่อยู่ข้างในนะครับ ผมว่ามันคล้ายๆกันนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะเพราะว่า option ข้างในเนี่ยบางตัวเนี่ยผมไม่รู้นะมันจะคล้ายๆกันนะครับมันก็จะบอก แบตนะครับบอกโหลดกินที่เท่าไหร่นะครับบอกองศานะครับผมเนาะ นะครับแบตจะอยู่ที่ 13.1 โวลต์นะครับตัวนี้นะ PV 3.0 โวลต์นะครับผมเนาะ แบตแอมอันนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อโหลดนะโหลดยังขึ้น00อยู่เหมือนกันกับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็บอกเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็จะบอกเราต่อระบบ12โวลต์นะครับ แบตตอนนี้คือมี 13.0 โวลต์นะครับผมเนาะมันก็จะบอกสถานะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ส่วน เมนูต่างๆนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็ อันนี้ก็บอกองศาเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็บอกองศาเหมือนกันนะครับผมเนาะนี่นะครับ มีเหมือนกันนะแต่ไม่ตรงนะครับตัวนี้31องศานะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวองศา31องศานะครับตัวนี้33องศานะครับไม่ตรงกันแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวดูเมนูถัดไปครับผม อันนี้คือ โหลดกินกระแสที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็บอกไหม ตัวนี้บอกอันนี้ก็บอกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็บอกเหมือนกันนะในที่นี้ผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะอันนี้จะโหลด บอกเหมือนกันนะครับนี่กินเท่าไหร่แอมเท่าไหร่นะ เมนูต่อไปครับผม จากแผงนะครับจากแผงมาแบตเตอรี่ นะครับอันนี้คือตั้งไว้14.8 นะ อันนี้คือจากแผงมาแบตเตอรี่อันนี้คือยังไม่ขึ้นนะอันนี้บอกแอมได้ด้วยนะครับผม เนาะเมนูต่อไปครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 12.6 อันนี้คือ น่าจะเป็น จากแบตเตอรี่ไปโหลดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้00อันนี้เพราะว่าโหลดผมยังไม่ได้ต่อนะอันนี้มันน่าจะตั้งค่าไว้ที่ 12.6 นะครับ สูงสุดหรือเปล่านะครับผมเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะแต่จะขึ้นแอมนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้ว โหลดเนาะ12อันนี้ต่ำตัด ต่ำตัดก็มีนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ต่ำตัดก็มีนะครับ ผมมีเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ 13 โวลต์นะครับ จาก แผง ไปหาแบตเตอรี่นะครับ แอมป์ที่ชาร์จนะครับ ขึ้นเท่าไหร่นะ จากแผงมาหาแบตเตอรี่นะครับ มันสามารถบอกได้ด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้จากแผง นะครับ มากี่โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะบอกนะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อนะครับ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ฟังก์ชันต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับผมเนาะ นี่นะครับ ทางนี้นะครับ อันนี้คือผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะ ผมจะไปเร็วๆนะครับผมเนาะ อันนี้คือโหลดนะ อันนี้โหลดก็คือบอกแอมป์ด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้แบตนะครับ แบต อันนี้ก็คือ โหลดนะครับ อันนี้คือ ให้แบตเตอรี่ตัดนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 14.8 นะครับ อันนี้คือ น่าจะ แบตเตอรี่ 12.6 นะครับโวลต์นะครับ เปิดหรือเปล่านะครับ เปิดไฟหรือเปล่า นะครับ อันนี้ต่ำตัด อันนี้คือตั้งเวลานะครับ เป็น timer นะครับ แล้วก็ชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะ หมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ฟังก์ชันมันนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งได้นะ ตั้งได้เหมือนกันเลยนะครับผมเนาะ นะครับ แต่ตัวนี้จะมีเมนูที่ลึกกว่านะครับ และก็ซับซ้อนกว่านะ ตัวนี้นะครับผมเนาะ เราจะตั้งแบตเตอรี่ตั้งอะไรก็ได้นะครับนี่นะครับ ตั้งแบตเตอรี่นี้กดย้ำนี่นะ นี่นะครับ นี่นะ มันจะขึ้น lead acid นี่นะครับ เดี๋ยวตั้งตัวนี้ก่อนนะ นี่นะครับ แบต use แบต น้ำนะครับ แบต เจลนะครับผม ลิเธียมโปรซีนะครับลิเธียม use นะครับผมเนาะก็แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับเนาะ ตัวนี้จะรายละเอียดจะลึกกว่านะ ต้องอาศัยคู่มือนะครับ เวลาหยิบย่อยต่างๆนะ อันนี้คือผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันต้องอาศัยดูคู่มือนะ แล้วก็อาศัยตั้งไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมแค่มา ให้เพื่อนดูนะครับว่า ลักษณะของ2ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะถ้าเมนูไหนฟังก์ชันไหนนะครับ ผม ลงรายละเอียดไม่ลึกแล้วก็ไม่กระจ่างแล้วก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ ความหมายมันยังผิดอยู่นะครับ ผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมเพราะว่า ในคู่มือมันก็บอกนะ แต่ว่าผมไม่มีเวลาอ่านนะครับ ผมไม่มีเวลาอ่านจริง ๆ นะครับ ผมเนาะถ้าเพื่อนๆรู้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันนะครับ ว่าตัวไหนมันดีนะครับเนาะ คือผมสั่งมาแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ลองเทียบดูนะ ระหว่าง 2 ตัวนี้ 2 ยี่ห้อนี้นะครับ ผมเนาะถ้าเพื่อนๆอาจารย์หรือพี่ๆพี่ช่างนะครับ ท่านใดนะครับ ผมนะครับ ดูแล้วยัง เมนูไหนยังขาดตกบกพร่องนะครับ ก็เสริมผมได้นะครับ มันต้องมีเพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์มาถามผมแน่เลยนะครับ คลิปนี้นะ ว่าระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ ผมว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ ผมต้องถามตัวท่านเองก่อนนะครับ ว่าตัวท่านเองนะครับจะ ใช้แผงแบบไหนนะครับ ต้องการ โวลต์เท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่กระแสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้หลักๆเลยเนี่ยจะใช้ชาร์จลงแบตไหมหรือจะ ใช้ชาร์จแบตประเภทไหนนะครับ ผมเนาะ อ่ะของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะ ไม่เข้าใจในรายละเอียดบางอย่างนะ สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะ ถ้าตัวไหนที่ผม ยังไม่รู้ผมก็จะไม่พูดนะ ผมจะข้ามไปนะครับ ผมเนาะผมรู้แค่ผ่านๆนะครับ ผมเนาะ นะครับ ก็คือวันนี้ผมก็เอามาแค่ให้เพื่อนๆดูนะครับสองตัวนี้นะ ตัวไหนดีไม่ดีอันนี้ผมไม่ทราบนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองใช้จริงจังนะครับสองตัวนี้นะ ผมยังไม่ได้ใช้จริงจังเลยนะครับ ผมเนาะก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับ ผม เนาะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ผมลองต่อ buck converter อีกนะครับ แล้วก็วัดแรงดันทั้ง ตอนเข้าตอนออกนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยววันอาทิตย์ผมว่างนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เพราะว่า เวลาผมเลิกงานแล้วเนี่ยพระอาทิตย์มันก็ตกดินแล้วนะ ผมก็เลยไม่มีโอกาสได้ต่อนะครับ ผมเนาะ อ่ะ ก็สุดท้ายนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่ติดตามรับชมตาหนุ่มมาโดยตลอดนะ แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ ผมเนาะอ่ะโชคดีเป็นของทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีครับ